ถนนสายสีชมพู ซากุระที่กิฟูเริ่มบานแล้วนะคะ คือถ้าบานเต็มที่ก็จะแบบชมพูปุย สวยไปหมด แต่ว่านี่เขาเพิ่งจะเริ่มบานนะคะ ก็เลย ยังไม่ค่อยสีชมพูแบบชมพูชมพูเท่าไหร่ ทุกปีเราจะพาขับรถลอดอุโมงค์ซากุระที่ที่บ้านคือซากามิฮาระ แต่ว่าวันนี้เรามากิฟูนะคะ เราก็มาถนนสายสีชมพูกิฟูซิตี้หมดยังถนนสายสีชมพูหมดยัง